และสามัญชนล้วนตกไปสู่อำนาจของความตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันสิจโตสังอสันสิจโตสังสัพพังโตสังขมันตุโน ในอดีตที่ล่วงมาแม่นว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกินต่อแม่อุ้ยคำบัวแดงจะด้วยกายวาจาใจก็ดีทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งเจตนาและไม่ได้เจตนา ขอดวงวิญญาณของแม่อุ้ยคำบัวแดงจงยกโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดกุศลธรรมาบุญกุศลใด ที่แม่อุ้ยคำบัวแดงได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนอวสานแห่งชีวิตขอจงเป็นพละปัจจัยนำเอาดวงวิญญาณของแม่อุ้ยคำบัวแดงไปสู่สุคติสวรรค์ยังสัมปรัชญาภพโลกเบื้องหน้าตามฐานะคติวิสัยของแม่อุ้ยคำบัวแดงด้วยเถิด ครับลดมือลงยืนสงบนิ่งไว้อะไรครับ สักหนึ่งนาทีโดยประมาณ ครับขอบคุณครับนะเรียนเชิญป่อกำนัน ตำบลทำแวกเขานะครับนำท่านผู้มีเกียรติวางดอกไม้จันทร์ มีของสำรวยก็ยืนอยู่นะครับ คุณเปิด ครับ แจกไปแล้วกัน แล้วอย่าไปลืมโผยฐานเลย โผยฐานนั่นรวมกันแล้วมีเจอสามรางวัล รางวัลอายุแปดแปดนั่นเนาะ เออครับ อาจับครับจับ
แม่น
อ่าวันนี้แม่อุ้ยคำจะเอา ครับ
ห้ามทกสายอย่างนั้นนั่นเด้อ
เออ ป้าเลขกันยังก็เก็บไว้ฮันเดอร์เดอร์ครับ มีสามรางวัล
ถ้าลาดมันนั่นไปตันจี้
เออครับ
ทกสายเอามัน ห้ามทกทรายนะ
เดี๋ยวจะได้ประกาศ
ภาษา สลา ว่ามันอ่านแว่ว่ากูเจ้าผาหาของมานี่ว่าอ้างผาหาเมื่อกี้น่ะได้ยินอยู่นะ
เออ เออรักษาไว้ให้หมู่แม่หญิงห้องแม่บ้านห้องเนอะ
เมื่อกี้มันอ่านมันอ้างวัดบ้านผาหาเมื่อกี้น่ะได้ยินอยู่นะ ว่าหนันกูเจ้าผาหาของมานี่ว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปบอกแกบ้านก่อนว่าได้มาหากินมาหาได้เลยนะ เอ๊ะว่าไปเลยเนี่ย หาว่าเจ้าพิจารณามาสกุลแล้วซอขึ้นเนี่ย ว่าจะได้มันคนซกนะ
เยอะ
มีที่ไหน
ครับเอามาวางนี่เลยครับมาวางที่โต๊ะนี่เลยขวมบักขุม
เบตงเหรอพี่
เอ่อเอามาวางที่โต๊ะนี่เลย
อ้างไปเลย หาว่าอ้างหาหา
เดี๋ยวเขาก็ เอ่อจับล็อกไว้ฮะจับล็อกไว้ฮะทาวันเชียงก่อน
มันของเขาใจออกคนใจใส่ที่เจ้าอย่างนี้นะ แล้วคนไปอยู่ ผมไปบวชนั่นกันมัน
เออก็หนักผมอ่ะ
ครับ
ผมคนตายเนาะ
คนเป็นเจ้าอาวาส
ตายแล้ว นานปีไปกินเตียวยัง
ผีเนี่ยคือ
กินเตียว เป็นบ้านเก่าบ้านเก่าเนอะจะมีบ้านเก่าเตียว สามปีแล้วเนาะเนาะสองปีปลายสามปีแล้ว
ครับสามสามปีจะถึงเนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ย เป็นลุงผมนี่ก่อน
นี่เขาไม่ วันทำงานอยู่หรอ อันนี้ เมียเพิ่นคนปัจจุบันกับป่วยนะพี่ ให้กำเวงนี่ฮุบนี่ก็ดูแล้วนะ
ครับครับ
ตอนนั้นก็ค่าร่างกายจะต้องเป็นเป็นจะ
เอาไปแล้วก็แกะฮอเดอร์อย่าเลขอย่างก็อย่างมันครับคำเดียวก่อน
จะต้อง แล้วก่อนก่อนเขาว่าจะได้เขาวัดไปได้ละ
จะได้ประกาศว่ามีเลขอย่างพะลุ่มพะเหลือ
เป็นกรรมเวรกันทั้งไปเป็นนะ
แปดแปดนี่ถึงแน่นอนอยู่แล้วครับ
นะ ผมมาแปลกใจช่วงนึงนะ เปิ้น
มาแกะมาเทเอาดอกเอาอย่างนั้นเดี๋ยวก็ ครับก็เดี๋ยวก็เก็บเอาดอกดอกนี่นะ เอาเอาการูมาก่อน
โอ้โห นี่ก็งงหาคนไหนเนี่ย
เดี๋ยวไว้หน้าก่อนครับเออ
เป็นอย่าง
ที่จุด ฉนวน อ้าวหมายเลขหกเก้า
ตาตาปัจจุปานังอาสาตังวาบาหิตาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินางวาปานิตังวา
ปุเรวสันติ
เกวตาเพกาทังอาภิสัญโยหิตัวอาภิสังคีปิตัวอายังวุจติรูปขันโท
ปขันโท ปัจจโย
ติปติปัจจโยอนันตราปัจจโยสามานันตราปัจจโยสหสตปัจจโย
ปัจจโยนิ
สยปัจจโยอุปาณิสยปัจจโยปุเรสตปัจจโยปัจฉาสตปัจจโย
เสวนาปัจจโย
กัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโย
นา
จโยสัมปยุตตปัจจโย
ปยุตปัจจโย
ติปัจจโยนาติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ครับ แต่วันนี้มันบ่ บ่มีบ่ไผจ้างห้องเด้อ ครับสีดังแว้แว้แว้นะบ่มีครับ เออมาละ หกเก้าเก้าหกหกเก้าเก้าหก อ่ะ อ่ะมารับ เออมาเลยมาเลย เออ บอกไปบ่มี เออตีน้ำตกตีดังละแว่แว่ละ ครับ ครับ